ตอนยามดึก ตื่นมา พาตระหนก เสียงจิ้งจก ร้องทัก อยู่ข้างฝา ใบไม้พลิ้ว ปลิวสู่ พสุธา เห็นเงาร้ายส่ายไปมา ที่ระเบียง ลองมองผ่าน ม่านหน้าต่าง ที่กางกั้น ใจนึกหวั่น เงาลางๆกลางสุ้มเสียง เกิดความคิด แต่งเรื่องราว เข้าเทียบเคียง อาจเป็นผี มามอมเมียง เพียงขอบุญ เอ้ยนี่แค่ออเดิร์ฟอย่าเพิ่งเยี่ยวแตกล่ะ มาไปต่อกันเลย ลุกขึ้นนั่ง ท่องมนต์ สวดพุทโธ หวังอย่าโผล่ มาตอน ก่อนสวดจบ ความคาดหวัง วาดไว้ คงไม่พบ กรีดสลบ ด้วยสายตา ที่มองมา ขี้แตกเยี่ยวแตกกันหรือยัง เอาถ้ากลัวเอาบทสวดนี้ไปท่อง น้ำมา น้ำมา น้ำไม่มอง นะอย่าจ้อง นะอย่ามอง นะกูกลัว เอา จบแล้วต่อไปปิดท้ายด้วยแคปชั่นดีๆ ก่อนจะไปดูไปฟังแคปชั่นดีๆอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะ แคปชั่นผี น่ารักน่ารัก อันดับแรก ฝากกระสือสาวไส้ไปบอกรัก ฝากกระหังปีกหัก ไปเข้าฝัน ฝากผีพราย หอมแก้มเธอทุกวัน ส่วนตัวฉันขอเป็นปอบ กินตับเธอ เอาแคปชั่นต่อไป ถูกผีหลอกมันเสียขวัญ แต่เธอหลอกฉันมันโคตรเสียใจ แคปชั่นต่อไป ฮาโลวีนมีแต่ผี แต่ใจพี่มีแต่น้องเสมอ เอาแคปชั่นต่อไป หน้าตาดี ผีเลยไม่มัว อ๋อ ผัวเลยไม่มีนั่นเอง เอาแคปชั่นต่อไป เธอแต่งเป็นผีอะไร ทำไมหลอกได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต่อไป คนนะไม่ใช่ผีที่จะให้ไปหลอกใคร แคปชั่นต่อเลย วันนี้ใครบอกว่าคืนปล่อยผี เห็นมีแต่นางฟ้าคนดีเอาแคปชั่นสุดท้ายเอาไปแบบฟินๆ ตอนนอนหลับตา ระวังผีเลียหัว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  แคปชั่นนี้จบเลย ไปต่อที่อารัมภบทจากเลียเลยแล้วกัน ขอบคุณภาพจากตอนที่สองกลอนทะลึ่งไปติดตามดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lucking Tube ด้วยนะครับ